อ่ะไปค่ะ
Feedback ละครตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีนะคะดีก็คนก็พูดถึงเยอะอย่างแบบมันก็จะมีคำแบบกลบทอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็อยากรู้ว่าคืออะไรอะไร
รู้สึกแบบโล่งใจไหมแต้วแบบเห็นเรตติ้งเห็นตัวเลข
เอาจริงๆก็คือไม่ลุ้นนะ
ค่ะ
แต่ข้างในมันลุ้นนะ <laughs> ห้ามไม่ได้จริงๆค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือไม่กล้าแสดงออกมาว่าลุ้น
ไม่คือเราพยายามแบบว่าเอ้ยไม่ลุ้นไม่ลุ้นแต่ ยอมรับแล้วว่าลุ้น
เห็นว่าเรตติ้งเปิด
พอเรตติ้งมันชนะแบบสูงกว่า
เห็นว่าเป็นเรตติ้งเปิดตัวสูงกว่าตอนที่บุพเพเปิดตัวด้วย
ตอนแรก
อ๋อแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยคือแต้วคิดว่าคนก็ยังดูบุพเพอยู่แล้วก็น่าจะเป็นจากการที่แบบต่อบุพเพอะค่ะก็ได้อานิสงส์มาด้วยแล้ว ก็ทีมงานทุกคนก็ลุ้นเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าเรตติ้งเปิดตัวสูงกว่ารู้สึกไงบ้าง
ใน
เรามองว่ามันเป็นแค่ตัวเลขอะค่ะแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ว่าละครเราอย่างเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูยาวๆ
ทีมงานไลน์เลยเด้งไหมคะกรี๊ดกราดกันไหมคะพอเรตติ้งมาขนาดนั้น
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจะเป็นใน Instagram มากกว่าที่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
หรือว่าจะมีแก้บนไหมคะ มีแก้บนมีอะไร
มีไหมมีไหม
ส่วนตัวไม่มีต้องเช็คอาปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่ภาพรวมก็คือว่าก็ happy กับผลงานที่ออกมา
ก็ในอาทิตย์แรกค่ะเดี๋ยวรอดูยาวๆดีกว่าแล้วก็อยากให้คนติดตามกันอีกคือใจจริงอยากให้คนได้แบบโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้รู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเข้มข้นขึ้นอีกมากแค่ไหน
มากค่ะหุยยังมีเรื่องราวอีกเยอะมากเลยค่ะให้แบบติดตามเพราะว่าช่วงแบบ กรุงแตกเนาะมันก็คือเข้มข้นทุกแบบว่าอนูมาก
หลายคนบอกว่าเจมส์จิจะสวยเกินหน้านางเอกไปแล้ว เราเป็นยังไงบ้าง
คือตอนแรกก็คนพูดนิดเดียวก็คิดว่าพูดเล่นเริ่มคิดว่าสงสัยจะจริงแล้วแหละต้องถอยให้นาง
จริงๆหลายคนแซวเยอะไหมว่าหน้าจีสวยกว่าเรา
ใช่แซวเยอะมากทวิตเตอร์แบบว่าเอ๊ะนี่นางเอกนะอะไรอย่างเงี้ย
เออมีคนไปจิ้นพี่เดี่ยวกับจีมากกว่าเราอีกรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อดีค่ะก็ดีเพราะว่าในเรื่องก็มีความที่เขาแบบเล่นให้ดูจิ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออ แต่จริงๆเรากับพระเอกก็มีหลังๆก็จะมีให้เห็นได้เยอะใช่ไหม
ก็มีก็จะเป็นรักที่แบบว่าคลุมเครือพูดกันไม่ได้แต่ว่าก็แล้วก็มีความแบบว่าแปลกนิดนึงที่แบบว่าผู้หญิงไปชอบ
พี่ชาย
ผู้ชายแบบ
<laughs> อ๋อเออ
ขันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีให้ลุ้น
พอเขาจิ้นกับพี่เดี่ยวไปแล้วอะไรเงี้ยเรากลัวตัวละครเราจะ drop ลงไปไหมคะแบบคนไม่ค่อยสนใจอะไร
ค่ะ ไม่นะคะคือแต่ละตัวละครก็มีความสำคัญในเรื่องทั้งหมดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าจิ้นไม่จิ้นอย่างเดียวมันก็มีความสำคัญให้เรื่องแบบดำเนินต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
เราอยากจะฝากบอกคนที่เขายังไม่เปิดใจให้ดูยังไงบ้างเพราะบางคนรู้สึกว่าเอ้ยมันดูอะไรอย่างเงี้ยเราอยากบอกเขายังไง
เปิดใจนะคะเปิดใจ
อืม
เราก็จะรู้ว่าละครเนี่ยคือมันไม่ได้มีแบบเดียวก็มีหลายแบบมีหลายแนวแล้วก็ถ้าเปิดใจก็จะได้รับรู้เรื่องราวที่เรียกว่าสนุกเข้มข้นเลย
ตอนนี้เรื่องราวมันเหมือนว่ามันเป็นแรงส่งต่อมาจากบุพเพแล้วกลัวหลังๆเนี่ยเรตติ้งจะลงไหม
ก็ ไม่อยากกลัวอะไรไปก่อนนะคะ ถึงบอกว่าให้รอดูยาวๆ เพราะมันก็ ละครมันก็จะเป็นเหมือน wave อะเนาะคือมันก็จะมีช่วงที่แบบ peak ก็จะขึ้นพออันไหนแบบมันไม่มีทาง peak ได้ตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ไม่ได้แบบไปสนใจตัวเลขมากแค่หวังว่าให้คนดูแบบดูกันแค่นี้ก็โอเคแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะแต้ว
โอเค